เอาเลยแอนน่าเอาเลยลูก
เลยครับ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นการทำบุญช่องนะคะก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบเก้า ค่ะ
ใช่ก็วันนี้ก็คึกคักเนาะบรรยากาศก็ดีอากาศก็ดีนะคะ แล้วก็เอ่อพิธีก็เหมือนเหมือนกันทุกปีนะแล้วก็เราก็ได้มาเจอกันอย่างนี้ทุกปี
เหมือนมาเจอพี่ๆน้องๆปีนี้เนาะแล้วก็บรรยากาศตอนเช้าก็ดีมากอย่างที่น้องบอกปีนี้ก็ก้าวเข้าสู่ที่ปี ห้าสิบเก้า แล้วจะหกสิบแล้วไวมาก
ไวมากค่ะ
มิกกับมิกเอ่อพูดดังนิดนึงนะคะ
มิก
ครับก็ดีใจครับได้มาเจอกับนักแสดงนะได้เจอกับน้องๆพี่ๆนะครับแล้วก็มาเจอกับผู้บริหารพี่พนักงานช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับในหนึ่งปีเราก็จะมารวมตัวกันแบบนี้ทำบุญร่วมกันนะครับผมก็ ห้าสิบเก้า แล้วเราจะอยู่ให้ถึง แปดสิบเก้า ก้าวเข้าสู่ปีที่ แปดสิบเก้า ใช่อีก สามสิบ ปีข้างหน้าพวกเราก็จะมาสัมภาษณ์กันแบบนี้
ใช่ค่ะ
ปีไปเลย
พี่มิกเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบเก้า แล้วเราอยู่มาทั้งหมด
ปี
สิบหก
ต้องต้องบอกตรงนี้ด้วยเหรอ
อ่า ให้เราหน้าเด็กอยู่ได้เราหน้าเด็กได้พี่มิก
ผม สิบหก ปีครับ
เออยังไงบ้าง สิบหก ปีกับช่องเจ็ดที่เข้าสู่ปีที่ ห้าสิบเก้า แล้ว
อบอุ่นเหมือนเดิมครับอบอุ่นเหมือนเดิมครับ ก็เห็นแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะของทุกคนนะครับ เข้ามาแรกๆก็เป็นน้องมิกฮะตอนนี้ก็กลายเป็นพี่มิกแล้ว
พี่มิกเออ เห็นน้องๆยังไงบ้างแบบว่าเข้ามา
น้องๆทุกคน
แต่ละรุ่น
เก่งมากครับ ทุกคนเก่งหล่อสวยกันทุกคนครับ แล้วเขาก็มีพัฒนาการของตัวเองกันทุกคน เรียกได้ว่าเข้ามาอยู่มันเป็นแบบเป็นครอบครัวคือจริงๆอะพวกเราทุกคนสนิทกันมาก
ครับ
ใช่ครับ แต่สนิทแค่นี้พอดีกว่าอย่าสนิทกันมากกว่านี้
อ๋อ อ่ะพิงพลอยลูกสาวยังไงบ้างกับเราเราของเรากี่ปีนะ
น่าจะเข้าปีที่เก้า
โอ้โหเลขสวยเลขมงคล
เกือบเข้าผมแล้วแหละนิดเดียว
ไม่คนละครึ่งกันเลย
ตามพี่เลย
เออเอาเรายังไงบ้างกับช่องเจ็ดอยู่มาเก้าปีครับปีนี้เข้าสู่ปีที่ห้าสิบเก้าแล้ว
จริงๆก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะคือเห็นที่บอกคือวันนี้เหมือนมาเจอเพื่อนเลย คือเจอกันเอ้ยเป็นยังไงบ้างทักทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บรรยากาศก็ยังอบอุ่นเหมือนวันแรกตั้งแต่จนวันแรกตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เลย ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะที่ได้มีโอกาสร่วมงาน
ถามน้องเจนนี่บ้าง
เจนนี่ยังไงบ้างลูก
แต่ห้าสิบเก้าปีของช่องเจ็ดบ้านหลังนี้
ก็ ก็ก็ดีใจค่ะที่ช่องเจ็ดก็ยังเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเสมอค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ได้มาเจอพี่ๆเพื่อนๆแบบครบๆเลยก็ก็มีความสุขมากค่ะ แล้วก็ยินดีกับช่องเจ็ดด้วยค่ะก้าวสู่ปีที่ห้าสิบเก้านะคะ ก็ขอให้อยู่คู่คนไทยแบบนี้ไปนานๆละกันเนาะมีอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกันตลอด
อ่ะพี่ยูโร
คุณยูโรยังไง
ครับ
คุณอยู่มากี่ปีนะ
ผมอยู่มาปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่แปดครับ
โอ้
ตามพี่พลอยมาหนึ่งปี
ใช่
ใช่ครับ ตามตามกันมาเลยครับ
แปดปีเข้าสู่ปีที่ห้าสิบเก้าช่องเจ็ดครับ
ครับก็มีความสุขครับ มีความสุขทุกครั้งที่ที่ได้มาช่องเจ็ดแล้วก็มีความสุขมากๆด้วยสำหรับการได้มาทำบุญกับพี่ๆนักแสดงรวมไปถึงน้องๆนักแสดง แต่ตอนนี้น้องๆจะเยอะกว่ารุ่นพี่แล้ว
เออ
ตอนแรกคือไล่หวัดดีรุ่นพี่ ครับ
ตอนนี้
ตอนนี้รับไหว้แล้วฮะ เราเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่ม เป็นผู้อาวุโสแล้ว ครับก็มีความสุขมากครับดีใจดีใจมากครับ
เราในฐานะรุ่นพี่ยังไงเห็นรุ่นน้องเข้ามาแต่ละเจนแต่ละรุ่นอะไรอย่างพี่ยูโรเรา
เราเราก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคอยคอยคอยดูผลงานของน้องๆตลอดครับผมแล้วก็ รู้สึกถึงความตั้งใจของน้องๆรุ่นใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเออก้าวเข้ามามีหลายๆคนก้าวเข้าสู่ปีนี้ก็มีตั้งเยอะ ห้าสิบเก้าเพิ่งเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วเออน้องๆใหม่ๆก็เข้ามาเยอะเหมือนกันนะแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องคอย support ดูผลงานน้องครับหวังว่าจะได้ร่วมงานกับน้องๆทุกคนครับ
พี่ภูมาพระเอกบ้านนางรำ
บ้านนางรำยังไงเรา
ครับผมก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบเก้า เนาะปีนี้เป็นปีที่ดีมากเลยเหมือนกัน เพราะว่าเป็นการก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบเก้า ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ แล้วก็ได้รับลมหนาวมาแบบสดชื่นมากๆเลย ปีนี้จริงๆเราทุกคนน่าจะสดชื่นเนาะมาถึงนั่งกันปุ๊บหายใจกันเต็มปอดมากๆเลย มันเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นการก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบเก้า ที่สดชื่นมากเลยครับ
พี่ภูมิมากี่ปีละพี่ภูมิเป็นกลางๆของพี่ภูมิ
เจ็ดเจ็ดแปดปีครับ
โอ้ไม่กลางเลยนะเออแล้ว
มันเลขมันเพิ่มเพิ่มนะแปลก
แอนน่ากี่ปีแอนน่า
นั่งกี่ปีลูก
เออแอนนาสี่ปีค่ะ เป็นน้องค่ะ
แล้วก็จะมีผลงานกับทางช่องด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับก็มีผลงานด้วยครับก็ เร็วๆนี้ไม่ใช่เร็วๆนี้แล้วหนึ่งธันวาคมนี้แผนรักฉบับร้ายนี่ครับคุณมิกแล้วก็คุณพลอยครับ แล้วก็ถ่ายทำเรื่องบ้านนางรำอยู่
บ้านนางรำ
พี่ยูโรล่ะ
พี่ยูโรมีผลงานอัปเดตอัปเดต
ครับช่องเจ็ดมีครับตอนนี้ออกอากาศอยู่ครับทุกวัน พุธพฤหัสเวลาสองทุ่มสี่สิบนาทีครับละครเรื่องลวงครับตอนนี้ผ่านไปแล้ว สิบสาม อี พี คืนนี้ อี พี ที่ สิบสี่ ครับฝากด้วยครับ ครับ
เจนนี่ลูก
ใช่ของหนูเพิ่งจบไปค่ะ ก็ feedback ก็ดีเลยค่ะ ก็ดีใจที่คนชอบค่ะ
แม่ล่ะผลงานเรื่องต่อไป
ค่ะ ก็รอดูกุหลาบเล่นไฟ
อ๋อ
เล่นกับ
พี่เลยนะโอเคกัน
ใช่ค่ะ ฟาดฟันกันเอง
ฝากด้วยค่ะ
ค่ะ
แซ่บอะไรขนาดไหนเรื่องนี้ฟาดฟันกันเธอ
โอ้จริงๆก็น่าจะแซ่บมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นเพื่อนรักที่เนาะเป็นเพื่อนที่รักกันมาก ๆเลยมามาทำร้ายกันเอง ก็ต้องรอดูว่าจะใช้วิธีแบบไหนตีกัน
ต้องติดตามต้องติดตาม
ต้องติดตาม
พี่ปิ๊กพรหมยศ
คู่นี้เลยเนาะ
พรหมยศจบใช่ไหม
แล้วก็กำลังเรื่องใหม่ที่กำลังจะมา
วันที่หนึ่ง ธันวานะครับแผนรักฉบับร้ายครับ ก็สนุกแน่นอนครับ เป็นกำลังใจให้ ทีมนักแสดงแล้วก็ทีมผู้จัดนะครับ ก็ รับรองครับว่า มีฟินมีจิกหมอนกันแน่นอน เตรียมตัวเตรียมตัวครับ
จิ้นใหม่กำเนิดจิ้นใหม่อะไรอย่างงี้
ใช่ เป็นพม
พมตั้งเหรอ
ยิงมิกเพิ่งพิมพ์เมื่อกี้
สบตาสามวิสิคะ test test ความจิ้น
test ความจิ้นหน่อย
test ความจิ้นนิดนึงสิคะสักสามวิสบตากัน
เอาเดี๋ยวมันจะเขินเกินไป
คนก็อยู่ฝั่งนั้นนะเออ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ลูก
สวัสดีนึง